แชทกับฝรั่งที่มีเมีย บอกสัญญินสัญญาจะเลิกกับเมีย ไปแต่งกับเรา รักเรามาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มานั่งคุยกันหลังบ้านนะคะ หลังครัวเนาะ เพราะว่าข้างนอกหนาว ฝนไม่ตกแต่เย็นมากเช้านี้เนาะ มาคุยกันหลังบ้านพร้อมแก้วกาแฟนะคะ อันนี้ก็จาก เอฟ ซี ที่เมืองไทยเนาะ ฟังในตรงนี้นะคะ ในมุมมองของของยายจ๋านี่บอกเลยว่ามันเป็นการหลอกลวงนะคะ มี เอฟ ซี คุยกับฝรั่งทางออนไลน์ คุยเข้ามานี่ก็ปีกว่าละนะคะ ปีกว่า ฝรั่งบอกว่ารักเธอมาก ชอบเธอมาก เออ ฉันจะเลิกกับเมียเพื่อที่จะไปเอาเธอมาแต่งงานมาอยู่ด้วยกับฉัน ฉันรักเธอที่สุดนะคะ ผู้ชายคนนี้อายุประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก ปี น้องเขาก็ สามสิบสอง เนาะ เออ ทีนี้เขาก็มีลูกด้วยกัน ลูกเขาก็ยังเล็ก ลูกเขาเพิ่งจะหกขวบ ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีลูกช้านะคะ หกขวบ อ่า เมียเป็นฝรั่งประเทศของเขานะคะ เป็นประเทศเดียวกันเนาะ แล้วทีนี้จริงๆแล้วในมุมมองของยายจ๋าเนี่ยเอาจริงนะ พูดทุกอย่างอยู่ไม่มีความสุขทะเลาะกันทุกวัน แต่ต้องอยู่บ้านเดียวกันนะ ฉันจะเลิกกับเขา เออ ฉันรักเธอมาก ฉันไม่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว เพียงแค่อยู่บ้านเดียวกันเท่านั้นอยู่คนละห้อง เฮ้ย มันเป็นคำหลอกลวงหรือเปล่านะ ปีกว่าๆ คนเราเนี่ยถ้าได้รักได้ชอบ ใช่ไหม ถ้าเอาจริงนะคะ ถ้าเรารู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเขามีเมียแล้วคำว่าจะเลิกมันเป็นสิ่งที่อ้างที่ยังมาไม่ถึง ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ที่มันยังมาไม่ถึง แล้วพร่ำเพ้อเหมือนเดิม ว่าชีวิตฉันถ้าหย่ากับเขาเนี่ย เออ ฉันต้องต้องรับผิดชอบลูกเต้านั่นนี่นะ เพราะว่าภาระที่นี่โอเค ตรงเนี้ยยายจ๋ายอมรับนะ ยายจ๋ายอมรับว่ากฎหมายไม่ว่าพ่อหรือแม่ถ้าเลิกลากันเราต้องเลี้ยงดูนะ ถ้าเขายกสิทธิไปให้ที่พ่อแม่ก็ต้องเป็นคนจ่ายไปให้พ่อเลี้ยงดูนะคะ ถ้าเขายกลูกมาให้แม่ อืมฝ่ายพ่อก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดู ไม่งั้นก็คนละครึ่ง นี่คือกฎหมายนะคะ เป็นภาคบังคับเลย เอาเนาะ หรือว่าอาจจะมีคำสัญญินสัญญาเมียมีเงินมากกว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้ตรงนี้ แต่เป็นไปไม่ได้นะคะ ส่วนมากไม่ว่ารวยหรือจน เลิกกัน ลูกคือคนละครึ่ง แต่ถ้าลูกยกให้เมียผัวก็ต้องจ่ายในส่วน ครึ่งหนึ่งของนั้นเข้ามาให้ลูกนะคะอันนี้คือกฎหมายเนาะทางยุโรปของเรานะคะเนาะก็จะคล้ายเคียงกันหมดถึงอยากบอกว่า ฝรั่งเนี่ยลูกคือหัวใจสำคัญนะคะลูกคือหัวใจสำคัญแต่การที่มาจีบสาวในออนไลน์มาหลงรักเรายังไม่ได้เจอหน้าโหพร่ำเพ้อพรรณนานะคะเงินก็ไม่เคยส่งให้ เนาะปีกว่าจะเข้าสองปีนี้ก็ไม่ใช่น้อยอืมเพียงแค่พูดเสมอว่าเนี่ยถ้าฉันเลิกกับเมียฉันไปนะฉันจะไปเอา เธอมาอืมไม่มีหลักค้ำประกันแบบนี้ยายจ๋าบอกเลยว่าอย่าเสียเวลาคุยนะคะ เอาจริง อย่าเสียเวลาคุยเพราะคำว่าจะ มันไม่ใช่ ที่มันผ่านมาแล้วมันต้องรออีกแล้วการหย่าร้างที่นี่นะคะมันก็ต้องเป็นเวลาใช้เวลาสมมติว่าเมียเห็นแชทของเธอหรือมีความหมายว่าเธอนอกใจเขาฟ้องขึ้นมาค่ารับผิดชอบเลี้ยงดูก็ต้องมากมายนะคะแต่โอเคถ้าเจอเมียฝรั่งแฟร์ๆเลิกกันง่ายๆต่างคนต่างตกลงกันเออสัดส่วนมันก็ใช้เวลาเป็นปีเช่นกัน นะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามีการฟ้องร้องยิ่งยาวไปเลยสองปีจะเสร็จไหม อ่าแล้วเราจะเสียเวลารอผู้ชายแบบนี้เหรอ อืมเอาจริง นะคะการคุยออนไลน์ฝรั่งอ่ะมีเยอะแยะเนาะอันนี้ออกจากใจเลยนะขอแนะนำแชทคนโสดนะคนที่เลิกลาแล้วไม่ใช่คนที่จะคำว่าจะ เออมันเป็นข้ออ้างนะยายจ๋าว่านะแล้วยังอยู่บ้านเดียวกันเป็นคำพูดที่ เฮ้ย ใครๆก็พูดได้อะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะมีผู้ชายที่เข้ามา support เราหนึ่งต้องเห็นความสปอร์ตกับเขานะอืมการพูดจานะคะหรือว่าการที่เขาจะต้องกล้าตัดสินใจที่เข้าไปหาเรานะคะถึงเมืองไทยเนาะอันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะโอเคเราโชคดีได้แชทกับคนที่มีตัวตนเนาะเพราะว่าการแชทเนี่ยมันก็เสี่ยงกับ อ่าสแกมเมอร์ใช่ไหมแต่เราก็เลือกได้นะคะดูได้เลือกได้สมควรนะข้อระวังก็พี่ๆหลายๆช่องก็เตือนกันอยู่แล้วเนาะแต่บอกเลยว่าฟันธงไปเหอะหาคนโสดหรือคนไม่ล้างพอล้างพอไม่หรือยังไงก็ได้ถ้าเลือกได้โสดไม่มีลูกยังยิ่งดีจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะเพราะว่าคำว่าลูก เนาะ พ่อกับแม่เนี่ยจะต้องรับผิดชอบยันอายุสิบแปดนะคะปัญหาอะไรเหล่านี้จะหนักหนาแล้วก็คำว่าอยู่บ้านเดียวกันยายจ๋ามีวิดีโอแล้วนะคะเราไม่รู้ว่าเขาเลิกกันจริงไหมอ่าวันดีคืนดีกลับมาหากันวายนะเออแล้วอย่าลืมนะคะฝรั่งที่นี่วันสำคัญของลูก พ่อแม่นะเขาจะมีความสุขกับลูกเขาจะยกเวลาตรงนั้นตัดออกเลยนะคะเพื่อลูกเนาะยิ่งถ้ายังเล็กอยู่นะคะมีการ กินอาหารสำหรับครอบครัวอืมเขา อ่า ลูกแล้วก็แม่ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนี้ สภาพนั้นเรารับไม่ได้ล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ปัญหาแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเยอะแยะเลยเนาะ อันนี้คือหัวใจนะคะ ลูกเราเราก็รักลูกเขาเขาก็รัก อันนี้เราก็ต้อง เตรียมพร้อมและคิดตั้งแต่แรกเลยว่าจะยอมรับข้อนี้ได้ไหม เพราะเด็กก็ยังเล็ก อืม และหนึ่งสิ่งนะ เริ่มต้นเลย การเห็นคำว่าเด็กเล็กคำว่าลูกเลี้ยงฝรั่งเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะ อาจจะโชค บางคนอาจจะโชคดีเจอเด็กที่เลี้ยงง่าย แต่บางคนไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เด็กเลี้ยงสองบ้านยังไงก็มีปัญหานะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคน อืม บางคนรักแม่เลี้ยงไทยมากกว่าแม่ตัวเองด้วยซ้ำก็มี แต่ก็น้อย แรกๆกว่าจะเข้ากันได้ไม่ใช่เรื่องง่าย หนึ่ง เราต้องเอาชนะใจสามี สอง เราต้องเอาชนะใจลูกนะคะ สาม ปัญหาช่วงเวลาที่เขาอยู่กับแม่เขา เราก็ไม่รู้ว่าเขา อ่า support หรือว่า spoil ยังไง อืม การอิจฉาของเด็ก อ่า พ่อมีแม่ใหม่ อ่า ลูกเด็กระยะ หกเจ็ด ขวบรุ่นเนี้ย แปด ขวบ เก้า ขวบเหมือนลูกชายเนี่ย เขามีความรู้สึกแหละ เขาอยากอยู่กับพ่อกับแม่เขา มันเป็นความรู้สึกที่เขาพยายามดึงดูดที่ยายจ๋าได้พูดคุยเนาะ หลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นจุดที่เราต้องพร้อมและต้องยอมรับ ใช่ว่าเราจะเอาแต่พ่อเขาได้นะคะ เอาจริง <laughs> ถ้าเราเลือกแล้วก็สู้ต่อไป มันไม่มีผิดมีถูกนะ ถึงยายจ๋าจะพูดแบบนี้ คุณอาจจะไม่เจอแบบนี้ก็ได้นะคะ พี่น้องคะ เนาะ อาจจะไม่เจอแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรฟันธงเลย สนามจริงมันไม่เหมือนคำพูดของคนนะคะ ไม่เหมือนคำพูดของยายจ๋า แต่สิ่งที่ยายจ๋าเอามาพูดคือสนามพี่ๆที่ผ่านมานะ ในส่วนที่เจอนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องอะไรที่เลือกเข้ามานะคะ การจีบ หนุ่มทางออนไลน์หรือว่าอย่างเงี้ยนะ อายุรุ่นไหนอยู่ที่เราเลือกได้นะคะ การที่เราจะเลือกคนที่ไม่มีภาระ เออ ถึงจะอยู่อพาร์ตเมนต์ก็ยังดีที่อยู่บ้านเดียวกันนะคะพี่น้องคะ เพราะการเจ็บปวดเราคนไทยเนี่ยจะคิดเล็กคิดน้อยฝรั่งบางทีเขาเลิกลากันไปแล้วเนี่ยเขาไม่คิดหรอก อ่ะ จะหยิบยกตัวอย่างเข้ามาเพิ่มเลยก็คือน้องสาวแฟนนะคะ น้องสาวแฟนเนี่ยเป็นสาว ได้ผัวเพราะพี่สะใภ้อ่า นะคะ คนรองถัดสามีหน้าตาจะเหมือน อ่า สามีมากเนาะ ก็ช่วงที่เราแต่งงานมาใหม่ๆ เราก็พาเขาไปดื่มที่กาแฟสมัยก่อนยายจ๋าสนุกสนาน สามีก็จะมีกลุ่มฟุตบอลนะ อ่า เขาเป็นครู อืม แล้วเขาก็ออกจากงานช่วงหนึ่งที่แม่ไม่สบาย เพราะเป็นโสดคนเดียวเนาะที่ ออกจากงานมาดูแลแม่ เขาก็ได้ส่วนหนึ่งที่ทางอำเภอเขาช่วยจ่ายให้ใช่ไหม ดูแล อ่าคนเจ็บป่วยเนาะ ทีนี้ยายจ๋ามาอยู่ยายจ๋าก็พาไปเที่ยวแล้วไปเจอหนุ่มนะหนุ่มสองคนที่จีบไอ้เรามองเนี่ยฟิกแล้วนะว่าอีกคนนึงน่าจะเลือกอีกคนนึงอีกคนนึงเป็นพ่อล้างอีกคนนึงเป็นคนโสด แต่พ่อล้างไม่มีลูกติดนะคะเป็นช่วงที่เขาเลิกกับเมียแต่อยู่บ้านเดียวกันเพราะเขาซื้อบ้านร่วมกัน นะคะทีนี้ทีนี้เนาะเขาอยู่บ้านร่วมกันแรกๆยายจ๋าบอกโหทำไมเลือกคนนี้แต่ว่าเราก็พูดไม่ได้ อ่ามาเต้นปีใหม่พี่น้องคะปีใหม่ไอ้เราก็มองอยู่หนุ่มสองหนุ่มควงกันแต่กลับลอยไปกับไอ้พ่อห้างแหม <laughs> นะทีนี้ก็มาคุยกันในบ้านเนาะกับแฟนนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยกำลังหย่าร้างกันอืมหย่าร้างเขาก็หย่าร้างเสร็จนะคะแต่ยังอยู่บ้านเดียวกันเพราะว่า ต่างคนต่างไม่กล้าออกรอจนขายบ้านเสร็จ เนาะอ่าขายบ้านเสร็จแบ่งกันเรียบร้อยโกเป็นปีเหมือนกันนะคะพี่น้องขาขนาดต่างคนต่างตกลงไม่มีลูกนะ พอขายบ้าน แล้วนะคะเขาก็ออกมา ออกมาเขาก็มาทำบ้าน ทำบ้านใหม่แล้วทีนี้อะไรรู้ไหม ผู้ชายคนนี้ยายจ๋าไม่เชยไม่ชอบเลยคำพูดตั้งแต่แรกเขาบอกว่า ฉันจะไม่แต่งงานอีก เพราะฉันไม่อยากแบ่งสมบัตินะเออรักน้องเรา <laughs> ยายจ๋าก็โวยวายเนาะสมัยก่อนก็เมาก็คือพูดปังๆต่อหน้าน้องต่อหน้าพี่ชายสามียายจ๋าก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไงแล้วอนาคตข้างหน้าล่ะเราจะฝากไว้ที่ไหนแต่ ฝรั่งเขาไม่ได้แคร์ฉันไม่ได้คิดที่จะไปเอาสมบัติเขานะเขาก็อยู่กันปัจจุบันจนถึงตรงนี้นะโอ้สิบกว่าปีแล้วเหมือนกันนะเขาได้ตั้งแต่สามปีแรกสามปีแรกตั้งแต่ยายจ๋ามานะเออพาน้องไปเที่ยวจนได้ผัว อ่าแล้วเขา ทำ อ่าเหมือนพินัยกรรมทุกอย่างบ้านที่เขาสร้างใหม่ให้ลูกพี่ชายเพราะเขาไม่มีลูกถามว่าสองคนเนี้ยทำไมไม่มีลูกด้วยกันยายจ๋าก็พูดเหมือนกันผู้ชายไม่อยากได้ แล้วน้องสาวของเราก็เหมือนแค่ว่าว่าเออ สบายสบายอืมคล้ายๆแบบฝรั่งอะนะคุยกันตกลงกันแบบสบายๆไม่ต้องคิดมากไม่อยากได้ก็ไม่เอาแล้วตอนนี้ก็แก่แล้วถามว่าอยากได้ไหมฝ่ายหญิงอยากได้นะคะแต่ทีเนี้ยในเมื่อฝ่ายชายไม่อยากได้เขาก็ไม่ตกลง อ่านี่เป็นสิ่งหนึ่งนะคะแต่ความรู้สึกเรานี่เจ็บปวดโหแล้วมันมีตัวอย่างไงมีตัวอย่างคือคนแก่ที่อยู่กาแฟที่เราไปดื่มแล้วรู้จักเขาแก่มากอยู่กันมายี่สิบห้าปีไม่มีลูกด้วยกัน พอดูแลนะดูแลจนตายคนแก่นะ อ่าแกก็ไม่มีบ้านเพราะเข้าไปอยู่บ้านผัวไม่ได้เขียนแต่งงานไม่ได้มีใบอะไรเลยเพียงแค่เข้าไปวนเข้าไปร่วมอยู่มีชื่ออยู่ในบ้านหลังนั้นเท่านั้นนะคะพอพ่อตาย พอพ่อตายเออ ลูกไม่รู้อยู่ที่ไหนที่ไม่เคยเจอเลยยี่สิบห้าปี มาทันทีนะคะนี่คือกฎหมายไม่ว่าลูกอยู่ที่ไหนหลวงเนี่ยเขาจะวิ่งหาเลย มาทันที แล้วมาดูว่าแม่เลี้ยงเนี่ยไม่ได้แต่งงานไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้มีอะไร เขาบอกให้ออกจากบ้านเลยนะคะ ออกจากบ้านเลยทันทีไม่ได้อะไรแม้แต่บาทเดียวข้อนี้ยายจ๋าก็เลยไปอ้างพูดกับน้องสะใภ้เนาะตอนนั้นความหวังดีแต่สามีบอกว่าจุนมันเรื่องของเขา <laughs> จุนนะมันเรื่องของเขาเฮ้ยไม่ห่วงน้องมาเลยเหรออะไรก็ประมาณนี้เนาะอ่าเขาไม่แคร์กันหรอกคนสมัยนี้ใช่ไหมใครทำก็เก็บไปส่วนของน้องเขามีเงินมีงานมีอะไรเขาก็รับผิดชอบของเขาไปเขาไม่ได้เป็นเป็นที่จะต้องไปอาศัย อ่าสามีไม่เหมือนคนไทยนะคะคนไทยเรานี่หวังพึ่งผัว อืมหวังพึ่งผัวนะคะ <coughs> เพราะอย่างน้อยภาระหน้าที่ทางเมืองไทยตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เราต้องพูดคุยและเคลียร์แล้วทีนี้ถ้าเกิดเขาหย่าร้างปัญหาอ่าเขาต้องรับผิดชอบส่งลูกดูแลลูกแล้วเป็นเวลาที่เขาต้องเจอกันเราจะรับไหวไหมอ่าต้องทำใจตรงนี้นะคะเราจะแฟร์เหมือนฝรั่งได้ไหมวันดีคืนดีเกิดอ่าหันวกเข้ามาหากันแย่เลยนะมันก็มีมันก็มีนะเพื่อลูกบางครั้งเนี่ยความคิดคือความรักอะมันพุ่งไปเร็วพอไปชอบปั๊บปุ๊บปั๊บปี๊ดอ่าอยู่กับฝรั่งไม่ต้องรับผิดชอบพอมาอยู่กับเราปั๊บ อ่าต้องรับผิดชอบนั้นต้องรับผิดชอบนี้กว่าเราจะตั้งหลักทำงานได้ บางคนก็รับไม่ได้ถอยหลังไปหาเมียก็มีนะคะอันนี้อยากมาเล่าสู่กันฟังเนาะอยากเป็นกำลังใจสาวๆทางเมืองไทยถ้ามีความรู้สึกว่าได้คุยกับฝรั่งที่มีคู่แล้วอ้างว่าจะทิ้งเมียจะหย่าเมียจะทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วกลับไปแต่งงานกับเราอย่าลืมว่านั่นคือปัญหาใหญ่ ถ้าเลือกได้ในเมื่อเราแชทแล้วเราก็ควรเลือกคุยหลายๆคนอย่าจมปักอยู่เพียงแค่คนเดียวการคุยไม่ใช่เรื่องผิด ฝรั่งเขาก็ไม่คุยกับเราคนเดียวหรอกพี่น้องคะนะคะเลือกที่โสดเลือกที่เขาทิ้งแล้วนะคะเลือกที่ประมาณว่า อ่าเราไม่ต้องมาเจ็บปวดเนาะอ่าหาคน support ต้องหาตัวตนที่ อ่าเขาช่วยเราได้นะคะแต่ถ้าคำว่าลูกเนี่ยถ้าเราเลือกได้ไม่มีลูกมันก็ดีนะแต่ถ้าเราเลือกไม่ได้เขาเติบโตไปแล้วเราก็ยอมรับสภาพขอแค่เพียงเขาดูแลเราตอนเขาอยู่นะเออกอบโกยแล้วมีความสุขไปด้วยกันในแบบที่ไม่เอาเปรียบเขาจนเกินไปอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะชีวิตของเรามันลำบากอยู่เมืองไทยเป้าหมายหาผัวฝรั่งเพื่อที่จะใช้หนี้ใช้สินหรือเพื่อที่จะสร้างชีวิตให้ดีขึ้น เกิดถ้าบุญวาสนาเจอคนดีคนให้ได้ คนที่สรรสร้างบ้านช่องให้กับเมืองไทยได้ หรือไปอยู่กับเราได้ อ่า มันไม่แน่ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เรานะคะ อยู่ที่เราที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองในแบบไหน ถ้าพูดคุยแล้วปัญหามันเยอะแล้วกองไว้ให้กับเราตั้งแต่เริ่มต้น อย่าเลยนะคะ เราเข้มแข็งไม่พอหรอก เอาจริงนะ มาอยู่ที่นี่ยิ่งยากนะ แต่สมมุติว่าเรายอมรับที่จะเป็นเมียเช่าเขาให้เราได้แล้วอยู่เมืองไทยเนาะ อันนี้ก็ยังจะเป็นอีกหนึ่งกรณีนะคะ กรณีเพียงแค่เราหวังเขาเป็นผู้อุปถัมภ์ ไม่ได้หวังที่จะฟิกเขาเป็นตัวตน ขอให้ได้ไปวันๆมันยังดีกว่าที่จะมาเจอปัญหาใหญ่ อ่า ในต่างแดน สุดท้ายตัวเราแย่นะคะ ไม่มีผิดมีถูกทุกๆคนเลือกเพื่อตัวเองนะคะ ทุกๆคนทำเพื่อตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นยายจ๋าก็ขอตอบคอมเมนต์นี้ด้วยวิดีโอนะคะ ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะ เริ่มต้นจากปัญหาถ้าเรารู้และเขาเปิดใจได้ขนาดนี้ เราควรถอย สำหรับตัวยายจ๋านะ ความคิดส่วนตัวนะ เออ เราควรถอย แต่ถ้าเจอคนทุ่มเท เออ แล้วให้เราได้ เริ่มต้นจากดึงจากสิ่งแย่ๆ เราก็ต้องยอมรับสภาพสิ่งที่จะต้องเจอนะคะ ตอบแทนนะ เขาเรียกว่าตอบแทนเนาะ อ่า อย่าหวังคิดแค่เพียงว่าจะกอบโกยนะ เขาให้เราได้ เราก็ต้องให้น้ำใจที่จะดูแลเขา ไม่มีอะไรได้มาฟรี แต่ถ้าเราเลือกได้แต่แรก ก็ควรเลือกให้ดี อ่า เห็นปัญหาจะเดินเข้าชนเหรอ เราเข้มแข็งพอจริงเหรอ เรารับได้จริงเหรอ เออ แค่นั้นเองนะคะ ชีวิตการคุย อ่า ออนไลน์เนาะ แชทออนไลน์ เพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นหน้ากันนะคะ เนาะ โอเค และคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะ สู้ๆกันต่อไป สุดท้ายแล้วก็เป็นที่เจ้าของเรื่องเนาะที่จะเลือกหรือจะยังไงอะไรนะคะ ยายจ๋าก็พูดในมุมมองและแนวคิดและเอาเรื่องราวที่ใกล้เคียงมาเปรียบเทียบให้ฟังเท่านั้นนะคะ ชีวิตของใครก็เป็นของคนนั้นเนาะ เวรกรรมถ้าไม่ได้สรรสร้างมาด้วยกันก็คงจะไม่ได้มาสู้หรือสัมผัสสิ่งที่ยายจ๋าพูดด้วยกันเช่นกันนะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์แนะนำเจ้าของเรื่องอ่าเพิ่มเติมจากยายจ๋าด้วยนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้กาแฟเย็นแล้ว โอ้อีแจ๋วทำงานด้วยพี่น้องค่ะ สู้ๆค่ะ